มาเบิ่งดอกบัว ปลูกเสร็จเมื่อวานนี้ งามหลายมากมาก หวัดดียามมื้อเช้าพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้จะมาปลูกบัว เอ็ดหยังกะบ่รวย บัดนี้ก็สิเน้นความสวยแล้วเนาะ วันนี้เนาะ สวยสวย ยามเช้า พระอาทิตย์ขึ้น สิปลูกดอกบัวไว้เบิ่ง ปลูกไว้สระ บัดทั้งหอยทั้งปลากินเบิด ปลูกไว้ทั้งเทิงนี่แหละ มาปลูกบัวกันครับ ปลูกบัว เอาหม่องละหลุมสองหลุมพอ เดี๋ยวมันก็ขยายไปแล้วเนาะ ว้าย เมีย เมีย ยามมื้อเช้าค่อยมาเห็นดอก งามงาม ก็เลยสิปลูก แล้วมันก็สิ คือฮากมันก็สิขึ้นไปในนี่แหละเนาะ ปลูกหม่องละกอสองกอ อันนี้อันขยายออกจากอ่างนี่พร้อม อันนี้ลงหลุมละ อันนี้สาวลงหลุมละ ปลูกบัวครับ ปลูกบัว วันนี้ปลูกบัว บล็อกละต้นสองต้น แล้วมันจะขยายไปเอง ปลูกสระใหญ่ทั้งปลาทั้งหอยกินเบิด ก็เลยเอาพื้นที่จำกัดนี่แหละ งาม มาขยายบัวขึ้น เอาลงหน่อยๆ มันขึ้นเบิดนะ มันขึ้นหลายแฮง ก็เลยสิขยาย บล็อกละต้นสองต้น เดี๋ยวจะให้เพิ่นขยับขยายไปเองเนาะ ชมพูครับ ชมพู อันนี้สีม่วง น้ำแห้งเพิ่นก็เลยอยากเป็นเพลี้ย ก็เลยสิเอาไปขยาย ขุดหลุมไว้แล้วอันนี้นะ สีชมพู สีม่วง อันนี้สีโอรสเด้อ อันนี้นะ สีโอรส เดี๋ยวจะขยาย ขยายให้ทั่ว เสร็จแล้วครับ ปลูกบัวครับ ปลูกบัว ปลูกนาบัว หาก็ได้ 90% ถุงมือค่ะ ซื้อถุงมือแล้วจั่งสิมาเก็บรายละเอียดทีหลัง โอ้ ฮ้อน ฮ้อนก็บ่ฮ้อนหลาย เสร็จแล้วครับ ปลูกบัวใส่บ่อซีเมนต์ครับ พระอาทิตย์ทรงกลดอีกต่างหาก โอ้ ฤกษ์งามยามดี <laughs> ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ